เรือทรายมาท่านผู้ชมโอ้โห เรือทรายไม่ได้วิ่งหลายวันเลย กระแสน้ำไหลแรง วันนี้มาชมเรือทรายนะโหและลากเรือไม้ด้วย เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆชาวเรือกันนะคะ
ลมแรงก่อนนะครับลมแรงก่อน
มากันแล้วมากันแล้ว เรือโป๊ขนาดใหญ่นะคะท่านผู้ชมเรือขนทราย
ไปขึ้นรังสิต ทีก็ไปรังสิต
อ๋อ
ส่วนใหญ่เดิน
โอ้ รับสุพลนัมเบอร์11โคงเคงโคงเคง อุ้ยมาสองขบวนเลยท่านผู้ชม เรือทรายวิ่งตามกันมาเลยเลย โอ้น้ำกำลังเดือดท่านผู้ชมดูน้ำดูน้ำด้วยดูเรือด้วย ดูน้ำด้วยดูเรือด้วยนะคะ โอ้โห สลังวิ่งสลังวิ่ง วิ่งมาปลดเชือกท่านผู้ชมเห็นไหมหัวส้มๆใส่หมวกส้มๆ ปลดเชือกไปแล้วค่ะ
ยาว อันตรายตัวมาฟาดโต๊ะ หน้าวัดโต๊ะ
วันนี้ทางเรือทำงานกันคึกคัก เป็นการเปิดฤดูกาลเอาเรือเข้าสามแยกน้ำวนได้อีกระลอกหนึ่งปีนี้หยุดการเดินเรือไปถึง3รอบเลยนะ พี่กัปตันก็ตีเรือโค้งหลบขบวนเรือที่วิ่งมานะคะวิ่งมาอีกขบวนหนึ่งหลบเดี๋ยวพี่ กัปตันจะต้องม้วนเชือกเก็บนะคะไม่ปล่อยแบบนี้นะมันอันตรายมาก ดูน้ำด้วยท่านผู้ชมดูน้ำด้วยตุ้มให้ดู2ขบวนเลยนะ ดูน้ำด้วยดูเรือด้วยนะคะ โอ้น้ำกำลังแรง เร่งเครื่องเต็มที่พี่กัปตัน ตีชิดฝั่งฝามือของขบวนเรือนะคะเวลาเรือเลี้ยวมาแล้วมันจะมาอยู่กลางสามแยกน้ำวนวัดพนัญเชิงเลยเชียว เทคนิคการเดินเรือเนี่ยเลี้ยวหัวแล้ว น้ำแรงมาก ดูน้ำกระเดือด หน้าก็เร่งหลังก็เร่ง หลังดึงไว้นะคะท่านผู้ชมไม่ให้เรือโป๊ะมันเหวี่ยง ตีตะลังก็เกียม standby ปลดเชือกเลย อยู่ท้ายเรือนะนั่งอยู่ มาแล้วมาแล้วปลดเชือกแล้วนะคะ ปลดแล้วโบกมือ bye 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 ปลดเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของเรือตรงท้ายนะต้องสาวเชือกเก็บจะไม่ปล่อยไหลตามน้ำนะคะเดี๋ยวไปพันใบพัด เกิดปัญหาใหญ่เลยทีนี้ เก็บทุกขบวนนะคะ สาวเชือกเก็บ เชือกก็เส้นใหญ่หนักก็หนัก เร่งเครื่องอย่างแรงเพื่อไม่ให้เชือกมันวนเข้ามา ใต้ท้องเรือ เดี๋ยวเขาจะไปหลบสาวริมตลิ่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมีเรือขบวนวิ่งผ่านมาอีก หลบ ทุกขบวนคุยกันด้วยวิทยุสื่อสาร โอ้ สาวแล้วสาวต่อแล้ว น้ำก็เดือดพล่านๆขึ้นมาท่านผู้ชม น้ำเดือดพล่านๆ สามแยกน้ำวนวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะสะดวกมาดูของจริงได้ที่วัดพนัญเชิงนะคะ นี่ก็เรือตรงท้ายเมื่อสักครู่ อีกขบวนหนึ่ง ก่อนหน้านั้นก็เก็บเชือกเป็นที่เรียบร้อยม้วนกองอยู่ ทุกลำจะไม่ปล่อยเชือกลอยน้ำ ไหลตามน้ำนะคะเป็นอะไรที่อันตรายมากๆพี่เขาจะเก็บหมดไม่ว่าพี่ ทางเรือโป๊ะหรือจะเป็นพี่เรือยนต์นะคะเก็บหมดนะคะโอ้โหดูน้ำเดือด ผ่าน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 ต่อหน้าเลยโอ้โห โอ้โห เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆชาวเรือหน่อยนะคะ น้ำเดือด นูนๆขึ้นมาท่านผู้ชมนี่ริมตลิ่งค่ะนูนๆขึ้นมานูนขึ้นมาน่ากลัวมากเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆชาวเรือได้นะคะ มาเที่ยวชม วัดพนัญเชิงมาชมอยุธยาก็มาดูน้ำด้วยนะคะ มาดูเรือ <laughs> น่ากลัวมาก เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมดูเดือดโอ้โหลูกนี้ โอ้โห หนึ่งเดียวในประเทศไทยหนึ่งเดียวในโลกนะคะ ที่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ